เปล่าครับเป็นแบบสบายยืดครับอันนี้เป็นผ้ายืดครับผม
อ๋อเป็นผ้ายืดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อพี่ก็นึกว่ามันจะฟิต
พิธีกรนี่จ้างมาในราคาพิเศษหรือเปล่าเนี่ย ลูบไล้ไม่หยุดเลย
อ๋อพี่ก็หาแขกหาเลยล่ะค่ะวันๆพี่ก็เจอแบบว่าดารานักร้องพี่ก็เจออะไรพี่ก็แบบว่าสัมผัสตลอด
เอ่ อ นิดนึงให้คุ้มราคาจ้างใช่ไหมครับ
ถูกเขาจ้างพี่มา1,000 เดียวพี่ทำงานเต็มที่5,000
ครับผม
ค่ะ
ก็เนี่ยครับกางเกงยีนก็จะเป็นแบบผ้ายืดครับผมแบบใส่แล้วจะรู้สึกแบบไม่อึดอัดมากครับผมแบบว่าจะรู้สึกยืดยืดเวลางอเข่าหรือว่าเวลาเดินก็จะรู้สึกแบบไม่ตึงขาแล้วก็
อ๋อไม่รัดไม่ฟิต
ใช่ผมเวลานั่งก็จะแบบไม่หนีบขาแบบจะทำให้ปวดอะไรเงี้ยครับผม
ปวดอะไรคะ
ขาครับขาขา
อ๋อ อ๋อพี่ก็บอกว่านั่งแล้วมันปวดปวดพี่ก็คิดไปใหญ่โตปวดขานั่นเอง
ครับผม
ค่ะแล้วแบบว่าเสื้อล่ะคะสไตล์แบบ
ก็จะเป็นแจ็คเก็ตครับผมก็เป็นคนชอบใส่แจ็คเก็ตอยู่แล้วครับผมอันนี้ก็เห็นมันเป็นสีขาวแบบสว่างสว่างดีอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเลือกมา
ค่ะ อันนี้ด้านนี้เลยกระเป๋าโอ้โหถือแบบว่าคนละสไตล์นะคะอย่างน้องปอนี่จะออกแบบ business business นิดนึงเนาะ
ครับผม
แล้วนี่ด้านนี้ล่ะคะรุยรุยไม่รู้ว่าจะหนีตามใครเนี่ย
เตรียมหนีไปเมืองนอก
ทำไมคะเจอพี่วันเดียวหนีไปเมืองนอกเลยเหรอ
เออใช่ครับผมเอ้ยไม่ใช่เราจะไปอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ นี่แหละเป็นพิธีกรมันดีอย่างนี้นี่แหละ
ผม
คุ้มจริงๆเลยอ่ะทำไมคะทำไมถึงเลือกกระเป๋าสะพายแบบนี้
ก็แบบว่ามันจะรู้สึกแบบว่าเก็บของได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยผมก็จะแบบเวลามีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปเลยครับแบบไม่ต้องแบบมาพิถีพิถันกับช่องเก็บกระเป๋าอะไรมากครับผม
ค่ะ แสดงเป็นคนแบบว่าอยากจะพับก็พับลงไปเลย
อ่าครับผม
เวลาอยากจะใส่ก็ดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาค้น
คนๆมาเลยเสื้อจากแบบว่าเป็นอย่างนี้กลายเป็นแบบทวิตยับยับเป็นอีกคอลเลคชันหนึ่งใช่ไหม
ๆอ่าใช่ครับผม เป็นสไตล์ครับ
เป็นสไตล์แบบนี้เขาเรียกสไตล์งกหรือเปล่านะ <laughs> หรือว่าสไตล์เซอร์เซอร์นะเนี่ยอ่ะต้องบอกเลยว่าแบบดูเท่มากๆเลยอยากรู้ไหมว่าน้องสองคนเนี่ยใส่ทั้งตัว